อันนี้เราตรวจดูอะไรคะ
ตรวจเช็คสภาพยาง อุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้บอกลมยาง
อ๋อว่าค่าปกติไหมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ตามสเปคไหม อุปกรณ์ตัวนี้ วัดดอกยาง
ดอกยาง
ดอกยางว่าสภาพเป็นไง
อ๋อคือควรเปลี่ยนคะ
ควรเปลี่ยนก็คือยางที่ต่ำกว่า3 ปีหลังจากที่ดูจากปียาง
อ๋อ
เราต้องดูจากปียางก่อน
ก็คือเริ่มต้นเนี่ย
ดูจากปียางสมมติปีนี้ปี15
อ่า
19ก็ปี19นับไปอีก3
ค่ะ
ปีถึงจะเปลี่ยนยางได้
อ๋อก็เป็น
20 21 22
อ๋อปี 2022
ปี 2022
แล้วตัวนี้ล่ะคะเราดู
ตัวนี้จะบอกว่า ในขณะนี้ ดอกยางยังใช้ได้อยู่ไหม
อ๋อ
บางทีลูกค้าวิ่งเยอะก็อาจจะหมดไว
อ๋อ นี่เป็นมาตรฐาน
นี่คือมาตรฐานแล้วก็ลมยางอยู่ตรงนี้
วิธีดูลมยางนะคะ
วิธีดูลมยางมาตรฐานของลูกค้า เราก็ดูซีรีส์ยางก่อน ซีรีส์ยาง ซีรีส์ยาง285/30 R19 เราก็มาดูตรงนี้
อ่า
285 35 R19
18 19บรรทัดนี้
285 นี่ R19
ค่ะ
ลมยางจะอยู่ที่ 2.3 บาร์
ค่ะ
คือ ทั้งหน้าทั้งหลัง 2.3 บาร์หน้าหลังเลย
ค่ะแสดงว่าเติมหน้า33หลัง33
หน้า 2.3 หลัง 2.3 บาร์
ค่ะ ถ้า บรรทุกเต็มก็
ถ้าบรรทุกเต็มก็ 2.6 2.9
อืม ตัวนี้ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คลมยางเบื้องต้นนะคะ